รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวไปดูบันทึกหมากบุกในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับทุกท่าน หมากขาวเลือกเปิดเกมขึ้นมาด้วยโคน มาดูว่าในกระดานนี้ เอ ไอ จะบุกยังไง เอ ไอ ก็ได้ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเกมบุก อย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องครับ บุกทีหนึ่งมักจะไม่ค่อยพลาดเป้าครับผม ไปละแล้วมาดูกัน สายบุกเขาเล่นกันยังไง จังหวะนี้ไอบุกด้วยการทิ่มสูง โอ้โห กินตัดเลยเจออย่างนี้ เอ ไอ มาไม้นี้ครับ ไป เอาเปรียบหน้าเบี้ยตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เอ ไอ เดินเบี้ยสกัดทุกจุดเลยครับ อย่างนี้ หนังจีนเรียกว่าการสกัดลมปราณครับผม <laughs> เคลื่อนไหวลำบาก อ่ะ บุกมาตีมาที่เซนเตอร์ เฉยครับ อ่ะ สามนะยังเฉยไหม เอ ไอ โอ้โห ไม่เฉยแอดจังหวะนี้ชกฟันหน้าไปก่อน ให้รอไว้ก่อนครับ เอาละทำลายทรงเบี้ย ช็อตนี้แทงสูงเลย เดินเม็ดเสียบปลั๊กครับอีก โอ้โห ไม่ได้ชูคอเลยครับสำหรับม้าขาว เลือกใช้ม้าโยงขวา ทำลายทรงเบี้ย เอ ไอ หน่อย โอ้โห เอ ไอ ขัดไว้ก่อน จังหวะนี้เดินเรือ กด เอ ไอ กินเลยครับ มา เบี้ยตัวนี้อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนในอนาคตครับ ช็อตนี้ดูครับเนี่ย โอ้โห โดนแต้มนี้เข้าไป เดินม้ามาผูกยังเหนียวอยู่ ช็อตนี้ เอ ไอ ครับ ขยับขยายม้ามาตำแหน่งนี้เตรียมตัวจับกิน ทำยังไงดี จะแก้ยังไง เอ ไอ บุกหนักอย่างนี้ครับ เดินม้ามาผูก เดินขุนโยกหลบ เอ ไอ เดินเรือมากดขุน จะบุกยังไงครับเนี่ยยังหลายชั้น แล้วมาดูกัน ช็อตนี้ เดินม้ามาแต้มนี้ มีอะไร ไม่สนครับ เดินโคนบุกขึ้นไป เอ ไอ ก็บุกด้วยโคนเหมือนกัน ถามแลกเม็ด ไม่เอาครับ ตบไฟเลี้ยวมา เสียบม้า โอ้โห เม็ดตัวนี้มันแหลมจริงๆครับ โยกหลบมานี่ เอาละเริ่มที่จะเป็น ปลากระป๋องแล้วครับสำหรับมุมร้อยศพ ดูว่า เอ ไอ จะเจาะเข้าเข้าไหม เอ ไอ บุกด้วยแต้มนี้ อ่า เป็นแต้มที่เชื่อว่าทุกคนก็คงจะคิดตรงกับ เอ ไอ ผู้เล่น พี เค ทำยังไง ไม่สนครับ บุกสวนเลยครับ แทงสูงขึ้นมาใส่โคน โอ้โห กล้าหรือเปล่า เอ ไอ เอ ไอ หลบครับผม รักษากองกำลังไว้บุกหน้าขุน ช็อตนี้กินฟรีก่อน เอาละ เอ ไอ บุกครับด้วยการเสียบโคน ช็อตนี้ไม่หลบด้วย โอ้โห ผู้เล่นไปโอเค จังหวะนี้ยืนสู้เลยเป็นไง อืม ร้ายจริงๆ กินครับผม กินหงายเข้าไป ช็อตนี้จับม้าฟาด ไปไหนขุน จังหวะนี้เลือกแอบมาเนี่ยผม เอาละ ทีนี้โดน เอ ไอ ต้อนเข้ามุมละ เอ ไอ ทิ้งม้าเลยครับผม ช็อตนี้ทิ้งให้เลย โอ้โห ไม่ทิ้งได้ไงครับ เรือก็พร้อมม้าก็พร้อมครับ อือหือ เตรียมตัวเข้าชาร์จเลยสำหรับหมากแดงกินครับผม ดูครับ ใช้เรือบุกเข้าไป ลูก อ่ะ หลบได้อยู่ครับ ช็อตนี้ โอ้โห จับม้า ฟาดอีกทีหนึ่ง อยู่ไหม โอ้โห ไม่อยู่วัดก็อยู่โรงพยาบาลครับ ช็อตนี้ลุกจนเลยสำหรับขุนขาวครับผม สุดยอดจริงๆครับ โครงสร้างในการสานตัวบุกใน อี พี นี้นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตาม เจอกันใน อี พี หน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน